ตื่นเช้าขึ้นมาก็เก็บตกนะคะ เขาไปเบิดแล้ว แม่ใหญ่ลำไยไปไสน้อ แม่ใหญ่ลำไยนี่ เอาแม่นหยังคือกินข้าว
มาแม่มากินข้าว
กินข้าวหยังแต่เดิกแท้
แล้วก็ได้นอน
อ๋อ ข้าวอีหยังอะ
ไส อันนี้
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ข้าวอันเจ้า
มันกินแล้วคาบอยู่ติ
ไส
ข้าวอันนี้ข่อยคือกินบ่แล้วคาบเอา
ข้าวเจ้านี่บ่ ข้าวอัน แล้วคาร่ำอันลางเทื่อก็กินข้าวเหนียวอยู่ แต่ว่ากินบ่ได้หลายแม่ แต่ว่า
มันเป็นคือข้าวอัน
แบบที่ว่าอัน ตอนนี้เราเป็นเบาหวานต้องคาร่ำไว้ เขา
มันเป็นคือข้าวไฮ่นี่แหม
แม่น
ข่อยกินบ่แล้วคาบ
เขาสิบ่เอายาเบาหวานให้เรากินแล้วเด้ เพราะว่าน้ำตาลเราบ่หลาย บัดนี้เขาเลยให้ควบคุมน้ำตาลเอา ก็เลยกินแต่ข้าวเจ้า บางคาบก็กินข้าวเหนียว
เอ้า ลางเทื่อฝรั่งมันก็คือเป็นนั่นเบาหวานคือกัน คันฝรั่ง มันคือบ่กินข้าวเหนียว <laughs> เอา คันว่าเป็นนำข้าวเหนียว ฝรั่งเขากิน แต่อันนั้นคือมันเป็นนำน้ำตาลบ่
เขาเจ้าว่าข้าวเหนียวมันน้ำตาลหลายกันบ่
หั่นล่ะ ฝรั่งมันบ่กินข้าวเหนียว มันก็กินตั้งแต่มันอาหารอีหยังเกาะ ขนมปัง
แม่น กินแต่ขนมปัง
มันก็เป็นเบาหวานคือกันนี่ล่ะฝรั่ง
เนาะ
แปลกอยู่เด้
แต่ขนมปังคือเป็นบ่ ลางคนกินแต่ข้าวเหนียวก็บ่เป็นก็มีเด้ล่ะแม่
แม่น
แม่นบ่ มันเป็นนำสายพันธุ์บ่
นี่
เนาะ
บ่รู้แล้ว
เป็นนำสายพันธุ์
เฮาก็บ่เป็นเด้ล่ะ
แม่น บ่ตรวจ
บ่ตรวจ บ่เป็น บ่หยัง เคยไปตรวจอยู่ ตรวจอยู่อัน
ตรวจซุมื้อ
ปีสองปีนี่ล่ะ
พยาบาลเดี๋ยวนี้
ตรวจอยู่ เขาเจ้าก็ว่าบ่เป็นหยัง
ตรวจน้ำตาลซุมื้อ เพราะว่า
ความดันก็ปกติ เบาหวานก็บ่มี ก็ปกติ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเก็บตกค่ะพี่น้อง
เราตรวจน้ำตาลซุมื้อเด้
คนกบมันไม่ความกบหมูเว้ย
เอากบมาแต่
จัก นี่เป็นอยู่หั่น
ไปคุบ ไปคุบกบมันแต่สาย
นั่น
ปลากระป๋องนี่มันต้องยำแหม มันจั่งแซ่บ
แม่นอยู่แม่ ยำมันน่ะ
บัดนี้
เอาเว้าซื่อๆ คันเฮ็ดจั่งซี้ข่อยบ่กินจักเทื่อ
สิซื้อเคียงมาไว้อยู่บัด
คันข่อยอยากปลากระป๋องนี่ข่อยต้องเอาไปใส่ข้าวคั่ว ใส่บักนาว
แม่นอยู่แม่
ใส่ผักหอม ใส่เครื่องทุกอย่างนั่นล่ะ มันกินมันจั่งแซ่บ คันเฮ็ดจั่งซี้ข่อยกินบ่เป็นแหม ข่อยบ่กินจักเทื่อ นอกจากแต่แกงแหม
อันนี้ก็โดน
แกงเส้น ต้องใส่น้ำปลาอีก ใส่แป้งนัวอีก ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักพริกป่น ใส่บักนาว มันจั่งแซ่บ เฮาแกงใส่เส้น กินข้าวจั่งซี้ข้อยก็กินบ่แล้วคาบเด้ ข้อยว่ามันเป็นคือข้าวไฮ่นี่ <laughs>
เฮาเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาผสมกับข้าวเจ้า
มันอิ่มตัวแม่ เพิ่นว่าคันหมอว่าคันกินแต่ข้าวเจ้ามันบ่อิ่ม ข้าวนี่มันสิทำให้เฮาแน่น อิ่มโดนบ่นะ หมอว่า
ติ
ข้าวดำๆ นี่
จัก ข้อยกินบ่แล้วคาบแหม ข้อยละว่ามันเป็นคือข้าวไฮ่นี่
ข้อยวางกินมาได้ 2 เดือนกว่า 2 เดือนกว่าแล้วได้กินแต่ข้าวเจ้า
คันเฮากินข้าวเจ้ามันก็แบบว่ามันเบาท้อง
มันบ่แน่น มันกินแล้วมันอิ่ม มันอิ่มแบบเบาๆ มันไปสบายแม่
เออ เออ คันเฮากินข้าวเหนียวมัน
แต่ว่ากินแต่แล้วเที่ยวกินข้าวยังขึ้น
มันบ่ทันได้ติด
มันบ่แล้วบ่ลึง มากินน้ำไม่ได้กัน กินเที่ยวกิน มันบ่แล้ว
<laughs>
กินไปมาลึงคือข้าวเหนียวเลยแม่
เออ ลึง ลึงคือข้าวเหนียวนี่แหละ
กินแล้วมันก็อิ่ม
แม่น บัดนี้คันไปกินข้าวเหนียวก็แน่นติบัดนี้
แน่นท้องยำยาก
แม่นอีหลี
แต่ว่าก็กินคือเก่าล่ะ แต่ว่าแห่งมันยำยาก
มาล่ะมา
เอามาบัดนี้กิน
ลูกเต้าเด้าดาก
กินนำกันไป
คือบ่ได้ยำมาเลย
ได้ยำบ่
โอ้ย
อยู่ข้างหน้า
ซื้อก็ไปซื้อยำ
มันมีอันเดียวเหลือสุดท้ายแล้ว
โอ้
ยำพะนะ
เอา
มีร้านเดียวแล้วไม่ใช่
มีหยังก็กินไป เพราะมันแล้วคาบแล้วเครือ เพราะมันมีแนวอยู่ท้อง
อีหยัง
มึงก็ขอคนนะ ไปจะบูดมากไป
เออ แก้วอัน แก้วพุกนั่นอยู่ไส
เอาเขานี่ใส่นี่ได้ลง เอานี่ไปขวา ขอคนน้ำบนคนบักหลายอยู่หั่น ขอคนมาจำไป น้ำบนบูด ขอคน
มื้อวานข้าวปุ้นก็เหลืออยู่เด้ คันอุ่น แต่ว่าคันกินต้องอุ่น น้ำยามัน น้ำยากับข้าวปุ้นยังอยู่
อยู่ข้างๆ รถเฮาไปเอามา
นั่นดิ ไอ้นี่ดิ
ตาดอยู่ในข้างรถไหม ของพ่อใหญ่นั่นมานั่งไปด้วย กินเลยจังเก็บไว้แล้วเดี๋ยวตัว
เออ
บ่อยู่สั้นอยู่ไหม สาดเก่าก็ไหม
แซ่บบ่แซ่บก็กิน ว่าแต่มันพอได้มีแนวอยู่ท้องว่าติ
ครับ มันจะนอน มันยามนอนตื่นขึ้นมันจะบ่มีแม่
จักข้อยกินบ่เป็นยามมื้อเช้าจั่งซี้ ยามมื้อเช้าจั่งซี้แม่นหยังก็ซ่าง แซ่บบ่แซ่บข้อยก็บ่กิน มันแต่เดิกโพด กินบ่ลง
เขาเจ้าป่น
ผมก็กินแม่มันยาม
แม่น
เขาเจ้าว่ามันป่นบ่แม่นสิป่นแล้ว
ป่นแล้วเลยอุ่น เอาข้างไฟอุ่นว่าหั่น
ผู้ใด เที่ยง เที่ยง ตะเว็นเที่ยงพุ้นน่ะ จั่งแม่นกวบกินง่าย อีหลี แม่นหยังก็ซ่างแต่เช้านี่คือกินบ่ได้ กินบ่อยากเลยล่ะ
ผมกินแต่เคยกินแต่เช้าแม่ ความยังหนาเรียน
คิดว่าเฮาอยู่รอดปลอดภัยมาเท่าปานนี้ก็ดีแล้วเด้ เพราะว่าหยังว่าติ กาแฟแม่ก็บ่กินแหม ธรรมดาคันบ่กินข้าว คันกินข้าวเที่ยงนี่เขาเจ้าสิกินกาแฟ กินโอวัลติน
แต่ว่าผมบ่กินกาแฟอยู่นี่ ผมบ่กินมาโดนแล้ว ตั้งแต่พัน
เออ
2-3 เดือนมานี่
บ่
เขาว่าน้ำตาลมันหลาย ผมเลยว่าน้ำตาลมันอยู่นำกาแฟ คัน
นั่นที่ว่า
คันกาแฟจะเดือดของลุงจู่ผมกินอยู่ มันบ่หวาน
เออ มีกับ
ป่นก็เป็นจังซี่
ป่น
เอาคือว่าป่น
ชนิดไม่ว่า
ฮะ คือว่าป่น
มันขาด
กินกาแฟ
ความกบ
ยามมื้อแลงมา เอาคือบ่ล้างหน้า
จังหวะเนี้ย
ล้างหน้าไม่ค่อยหนาว ค่อยสะบั้นบุ
เออ ก็นุ่งเสื้อแขนยาวแน่ดอก
โอ้ย นี่แหละมันแซ่บผักปลากระแยงกันแล้วเว้ย
เอ้ย
โอ้ย เจอกันก็กูเข้าเลยบัดนี้
เขาเจ้ากินลากเอาน้ำมันนี่ติว่ากันเนี่ย
เขาจะไปหาเอามาแต่ไส
นั่นบ่ว่าเลยพ่อ เขาลากบางใดนี่บ่คือเด้ แต่ยางมันอยู่
มันมีอยู่บ่
ตอนเฮ็ดจังได๋ล่ะ เต้ย กูบ่เห็นเอาแต่เฮ็ดจังได๋
เขาเจ้าก็บ่ปาดให้สูเนาะ
จัก อันผู้ยำก็ได้ ยำก็บ่ปาดบ่หยัง เอาอัน
บ่ปาดบ่หยัง
เอาอันใหญ่ๆ ใส่เอาโลด
คือหน้าเพิ่นน่ะ แล้วร้านนี้ ร้านนี้เห็นบ่ ร้านนี้เสื้อแม่น
ความหิวเนาะ แม่นหยังก็กินเนาะ
ครับ กินได้
ข้อยก็อยากเลือกอยู่ คันข้อยแนวข้อยบ่มัก บ่เป็นตากิน ข้อยก็บ่กินเด้
บองปลาแดกก็จ้ำบองปลาแดก
บองปลาแดกก็มีเด้ล่ะ อยู่หั่น
ผมซื้อบ่ปลาแดกว่าจะบ่แซ่บแม่บ่เลยบ่ฮอดบ่กิน
ปลาแดกบองข้อยแหม ข้อยบองเอาแหม
มีติ
มี เอาบ่ <laughs> มันสิอิ่มแล้วติ
นี่ใส่มีดูไหม
ลูกก็ได้ดอก ลูกก็อยาก
ยามมื้อเช้าจังสิมันเฮ็ดงานเมื่อยๆ ผู้ใดกิน กินหยังก็กินเนาะ โอ้ย อันมันบ่แม่นยำดอกอะ มันลวกมาม่าซื่อๆ ดอกนั่น
ลวกมาม่าใส่กับเส้น
เออ ลวกมาม่าใส่กับอันอีหยัง แมงกะพรุน
เห็ดหยัง เห็ดขอนบ่
เห็ดขอน เห็ดอันอีหยังก็เขาเอิ้น เงือดหลายพะนะ มื้อนี้เฮาไปไสมื้อนี้
ไปอำเภอสามชัยพะนะแม่
อำเภอสามชัย กาฬสินธุ์บ่
ครับ
โอ้ ไปกาฬสินธุ์แล้วก็กลับมา กลับมาไสล่ะ
อุบลบ่
เออ เอ้า ไปอุบลอีกแล้ว เอ้า คือบ่ลงมานางสาว ทาแป้งทาโป่งอยู่หั่นติ คุณหญิงลงมาทำแม่ โอ้ยเนาะ ทาแป้งแต่งหน้าเขียนคิ้วอยู่ติ หญิง
มันกินแล้วสองแล้วแซ่บเลย
เอาไปใส่มานี่
เพื่อเขาให้เล็กน้อย
บ่
เดินทางกันมาเช้า
ไปหยังมื้อนี้
ไปสามชัย
กาฬสอก กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็เอาเบอร์แห่งเดินทางไกลอุบลราชธานีเนาะ
อ๋อ มื้ออื่นราชธานีอุบล อ๋อ เอาไป ตามสาวล่ะ บ่เป็นหยัง ค่อยไปค่อยมา ค่อยมาค่อยไป มันก็บ่เป็นหยัง
ผมมักมา บ้านผู้เฒ่าก็พัดได้มาก